Kinkliang
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูทอดมันกุ้ง กุ้ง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  <laughs> อ้าวกุ้งนะเราปอกแล้วก็เราก็ไปปั่นนิดหน่อยนะคะ คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องปั่นก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีการสับก็ได้นะคะ อันนี้มีทั้งที่เราปั่นแล้วก็เราไม่ปั่นทั้งตัวก็มีนะคะ ทีนี้เราก็เตรียมนะ วันนี้เราใส่เป็นใบชะพลู หั่นนะคะ ถ้าใครมีถั่วฝักยาวหั่นก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มีไข่ มีเครื่องแกงกะทิ แล้วก็มีน้ำตาลกับน้ำปลานะคะอันนี้เราปรุงรสเอาเองนะ ปรุงเลย เครื่องแกงนะเราใส่ให้พอหอมๆนะคะ คลุกเคล้า ให้เข้ากัน ใส่ไข่ เดี๋ยวเราจะ คลุกเคล้าเข้าไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราคลุกเคล้า เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝนฟ้าไม่เป็นใจเลย
<laughs> เดี๋ยวเราตั้งกระทะนะ ตั้งน้ำมันไฟกลางๆอย่าให้ไฟร้อนเกิน ทอดกันเลย น้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทอดกันเลย ทอดมันกุ้ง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 
มันจุ่ม
ว้าวชิ้นสวยมาก ชิ้นจะโตไปแล้วเนี่ย
5 3 2 1พริกค่ะ พริกเร็วหาอะไรพริก
เดี๋ยวค่ะแป๊บเดียว
ไม่ค่ะ อันนี้ค่ะพริกได้แล้วค่ะ ฉันนับเวลาอยู่นะคะ
เอาเดียวก่อนค่ะแป๊บนึงยังไม่สุกนะคะ
สุกแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราทอดให้เขาเหลืองแล้วเรากลับด้านนะโอ้สีเหลืองสวยมากเลยจ้า เพราะว่า มันเป็นมันกุ้งสดๆเลย
กุ้งที่เราใช้เป็นกุ้งหัวมันนะคะ
กุ้งหัวมันกุ้งทะเลสาบไหน
ทะเลสาบ
สง
ลา
ว้า
ลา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 
ว
ลิเปล
เดี๋ยวให้เขาสุกอีกด้านหนึ่งนะคะ เหลืองแล้วจ้า เดี๋ยวพักก่อนนะไม่ใช่พักก่อนตักพักก่อน ให้สะเด็ดน้ำมัน ว้าว เดี๋ยวเราจะทำชิ้นให้เล็ก กว่านี้นิดนึงนะ
เพราะว่าถ้าทำชิ้นแค่ประมาณนั้นนะคะมันฟูค่ะมันฟูแล้วมันใหญ่มากเลย
ฟู
และเดี๋ยวข้างนอกจะดำแล้วข้างในจะไม่
จุกแย้ว กระบอกไฟลงมาหน่อยด้วย ทำชิ้นเล็กกว่าเดิมหน่อย โอเค ตั้งไฟตั้งไฟ ทอดมันกุ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า รสชาติอร่อยมากกุ้งเป็นตัวตัวเลยนะเมื่อกี้ ฉีกดูกุ้งเป็นตัวตัวเลยเนี่ยรอยแกะรอยแกะนะคะ หน้าตา สวยชิ้นโตด้วยนะคะใครจะทำชิ้นเล็กก็ได้นะคะ เราความสะดวกรวดเร็วนะคะไฟอ่อนๆนะคะ ชิ้นให้มัน แบนๆก็ได้นะคะจะได้ทอดได้สุกเร็วนะถ้ามันหนาเกินเดี๋ยวข้างในจะไม่สุกนะคะ
แล้วข้างนอกก็จะเกลี้ยง
สำหรับวันนี้นะทอดมันกุ้งของเรานะคะก็เสร็จแล้วอร่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไปลองทำตามได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Kinkliang ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Kinkliang ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ
มาแกะกัน
ว้าว นี่เขาไม่ร้อนมากนะ เราก็เลยจะ ว้าว
ว้าวอย่างนี้คือสุกแล้วนะคะ
เนื้อกุ้งเป็นตัวตัวเลย สุกแล้วสุกแล้ว คืออันนี้เราไม่ใส่แป้งเลยนะ ไม่มีแป้ง โนแป้งค่ะ ร้อนร้อนร้อน นะคะอันนี้กุ้งล้วนๆเลย กินหน่อยกินหน่อย กินหน่อยนะ ชุ่มฉ่ำมาก ชุ่มฉ่ำ ไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย